กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame ก็อยู่ผมนะ teaser ตัวใหม่ของเกมที่จะเข้ามานะก็เป็นตัวอย่างที่แบบน่าเล่นมากๆนะชื่อเกมว่า Tower of God New World นะ ก็น่าสนุกมากนะตัวเกมก็ผมดูแล้วว่ากึ่งๆนี่คือ turn-based แน่นอนนะ น่าจะสนุกมากและภาพสวยมากของ Netmarble นะ นี่ฮะกราฟิกนะดูเลยว่า turn-based แน่นอนนะคล้ายๆกับ โอโปอะไรนะโอโป ขับโอเปริสอะไรทุกอย่างของท่าน <laughs> สวยนะฮะแต่ว่ามัน กึ่งกึ่ง turn-based นั่นแหละครับเป็น turn-based แน่นอนภาพสวยมากนะก็เป็นของ Netmarble นะที่จะเอาเข้ามานะก็ขออภัยด้วยผมไม่ได้ตัดต่ออะไรแบบมากมายนะผมอยากให้ มันไวแล้วก็มันฉับไวแล้วมัน real ที่สุดเนาะไม่ต้อง มีสคริปต์ไม่ต้องมีอะไรเงี้ยก็ขออภัยด้วยก็ขอ อยากนำเสนอให้มันรวดเร็วนะฮะไม่ต้องตัดต่อให้เสียเวลานะฮะก็เกมนี้เตรียมตัวเลยครับน่าจะมาแน่นอนภายในปีนี้ แล้วก็จะเป็นเกมแบบแนวไหนผมว่าน่าจะเป็น turn-based แน่นอนนะฮะก็จะเป็น เว็บตูนชื่อดังอะเนาะแต่ว่าไม่รู้ว่าเปิดจริงแล้วจะปังหรือเปล่าส่วนใหญ่ พวกการ์ตูนดังๆอะส่วนใหญ่ที่เป็นลิขสิทธิ์แท้ ชอบไม่มี arena ชอบไม่มีอะไรเงี้ยไม่มี raid boss ไม่มีอะไรเงี้ย ทำก็อยากให้ทำเหมือนบีเบฟโซอะไรเงี้ยผมก็ประมาณนั้นนะอันนี้ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันเพราะว่าผมก็มีข่าวสารเยอะนะฮะแต่ว่า ก็ไม่มีเวลาทำมากเพราะว่าผม stream เกม3ช่วงเวลานะฮะ ยังไงก็ติดตาม ช่องผมไว้นะฮะไม่ว่าจะเป็นเกม One Piece นะฮะเกม อีกเกมตอนบ่ายแหละผมจำชื่อไม่ได้นะฮะ Dynasty 3ก๊กอะไรแล้วก็ อีกเกมนึงก็ Awaken Eva เล่นตลอดเวลานะฮะเป็นเกมที่ เหมือน Summoner War ผมเล่นประจำอยู่แล้ว คือเกมเนี้ยติดตามไปเลยนะฮะน่าจับตามองมากเดี๋ยวมีความคืบหน้ายังไงผมจะมารายงานต่อนะฮะก็ติดตามข่าวสารจากเพจต่างๆได้หรือไม่ก็ช่องผมก็ได้ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยจะไม่พลาดข่าวสารเกมใหม่ๆนะไม่ว่าจะเป็นลิงก์ลงทะเบียนเกมนี้หรือว่าลิงก์ลงทะเบียนต่างๆนะก็ติดตามได้เกมนี้น่าสนใจมากภาพสวยมากแต่ไม่รู้ว่า ระบบเกมจะมียังไงนะฮะแบบบางเกมคือภาพสวยก็จริงแต่ไม่มี guild war ไม่มีอะไรนะฮะ ถูกไหมก็ประมาณนั้นยังไงก็ เจอใหม่คลิปหน้าก็รายงานตัวเหมือนเดิมนะฮะสำหรับช่วงนี้ก็ถ้ามีอะไรคืบหน้าจะเอาเกมดีๆมาฝากมายั่วน้ำลายกันสำหรับนี้ก็เป็นของเกม Netmarble นะฮะ Netmarble ช่วงนี้จะนำเข้ามาหลายเกมมากไม่รู้ว่า ขยันหรือว่าอะไรนะฮะ ก็ดูๆเอาแล้วกันแต่เกมนี้น่าสนใจมากโดยเฉพาะสาวก turn-based นะฮะ จับตาดูแล้วกันนะสำหรับเกมนี้ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะมีอะไรใหม่ๆก็จะมาแนะนำ มาให้เพื่อนๆได้ชม teaser เรียกน้ำย่อยประมาณนั้นนะฮะ อย่าลืมก็ สนับสนุนกันได้ถ้าสมัครสมาชิกช่องนะมีอะไรผิดพลาดประการใดในช่วงที่ผ่านมาก็ขออภัยด้วยปีใหม่แล้วขอทุกท่านมีความสุขเจริญเจอกันใหม่สวัสดีครับผม